รัฐบาลไทย110มาไม่ครบ งวดที่1มีนา67สูตรที่1ถึง6อยากถูก3ตัวตรงต้องดู ทั้งหมดมี6สูตรนะครับ6สูตร แล้วก็จะมาชนเด่นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดู เด่น110นะครับมาไม่ครบ เพราะว่ามันเคยมาครบแล้ว บางสูตรอาจมาไม่ครบครับบางสูตรอาจมาครบอาจารย์เอามาให้ดูพอขำๆ มายวน ยี่ยวนกวนไอ้คนที่บอกว่าครบ10ตัวแล้ว นะครับ นี่แหละ ให้มันดูเพราะว่ามันเมาเลขเพราะว่ามันไปดูมาหลายช่องแล้ว ให้เดินตามเงาไม่ทันอีกคนหนึ่งครับยินดีด้วยนะครับไม่ทันเงาตัวเองเดินไม่ทัน ไอ้ทุย โง่ไปถึงไหนไม่รู้ เนี่ยครับ110นะครับอาจารย์เอามาให้ดูพอเป็น ขวัญตาขวัญใจนะครับ อย่าให้ถึงจะต้องมาต่อว่ากันเลยนะครับ อาจารย์มีแต่จิตใจดีจะให้ ข้อมูลดีๆกับคนอยากถูกหวยนะครับ ไอ้คนโง่ๆที่บอกว่าเลขครบ10ตัวน่ะ เขาให้ชนกันครับไอ้ควาย นะไอ้ทุย สมองรู้จักคิดซะบ้างครับคุณ เนี่ยมาดูเฉยๆครับเนี่ยดูอย่างนี้ไป ทุกคนอย่าโกรธนะครับอาจารย์พูดเล่นๆไม่ได้ด่าจริงนะครับ พรุ่งนี้ก็รวยแล้วนะ เนี่ย10หน่วยเลือกครับอาจารย์เอามาให้ดู มาครบบ้างไม่ครบบ้างแล้วแต่ใครจะชอบ เหมือนไปเลือกผัวเลือกเมียนั่นแหละครับ บางคนชอบปากแหว่ง บางคนชอบฟันเหยิน นะ บางคนชอบหูบิด บางคนชอบคิ้วตก ชอบไม่เหมือนกันนะ บางคนชอบ อะไรก็ว่าไปตาเหล่อย่างนี้ ครับ ของทุกสิ่งทุกอย่างมีคุณค่าครับมีคนชอบ เพราะฉะนั้นของมันจะเหลือ สัจธรรมของชีวิต นะครับ เนี่ยครบ10ตัวแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยเอามาให้ดูแค่นั้นเองครับเดี๋ยวจะมาชนนะครับชนกัน ดูครบ10ตัวแล้วใช่ไหมครับไอ้ก็จงใส่หัวไปนะ แต่จะให้คนอื่นก็ดูครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่110นะครับ110ให้ดูกันขำๆมันมาไม่ครบหรอกครับ ง่ายๆขนาดนี้ถูกหวยรวย เละตุ้มเป๊ะแล้ว นี่ มาไม่ครบครับงวดที่1 6 7 8 5 9 110นะครับ ออก873งวดที่2 0912 ออก907งวดที่3 09156 ออก906มาไม่ครบนะครับ งวดที่4 01289 ออก019 110มาไม่ครบครับ งวดที่5 0129 ออก903 110มาครบไหมครับ วันที่6 2 3 7ออก2 7 2อาจารย์พูดไปงั้นนะครับกันหมาเห่าเพราะว่า เวลาเอาจริงๆมันมาไม่ครบหรอกนะสูตรนี่มันจะมาครบบ้างไม่ครบบ้างครับจงเข้าใจ วันที่7นะครับ4 7 8 5 6ออก8 7กี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะทำร้อยหน่วยให้ดูด้วยครับ ร้อยหน่วย มาไม่ครบ วันที่9 3 4 5ออก5 3 0 110วันที่10 4 5 0 1 3ออก4 5 3วันที่11 7 8 9 0 3ออก7 8 2วันที่12วันที่13ดูเอาเองครับดูเอาเอง พรุ่งนี้รวยนะครับพรุ่งนี้รวยนี่เป็นข้อมูล จากการคำนวณ เดี๋ยวจะไปขูด ต้นตะเคียนตายแล้วมาให้สักต้นครับเผื่อใครนิยมแนวนี้ วันที่14 110 012มาครบไหม15 110นะครับ110 951เด่น5901ทุกคนใช้ สายตาและสมองดูนะครับ ตาดีได้ตาร้ายก็ได้ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลาโพสต์ข้อมูลจะได้เห็น110มาไม่ครบ ออก544วันที่21ออก979มาไม่ครบ วันที่22ออก063มาครบ วันที่23 349ออก395วันที่24 5 6 7 8 2มาไม่ครบ มาไม่ครบ110นี่110มาไม่ครบ ดูนะครับ มาครบบ้างไม่ครบบ้างดูเอาเองครับ ครบ10ตัวแล้วใช่ไหมครับ เหมือนที่ไอ้ตัวเฮียบอกว่า ครบ10ตัวแล้ว ให้ศีลให้พรกันไปครับ ส่วนคนที่ดูเฉยๆไม่มีบทบาทเลยนี่ก็ น่ารักน่าชังจริงๆนี่คือ110มาไม่ครบนะ มาไม่ครบ ตัวที่แล้วนี่3 4 9 5 1ออก3 9 5วันนี้มาไม่ครบ110โอเคพรุ่งนี้ขอให้โชคดีครับ